ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่สวนลูกชาติร้อยปีไผ่สาลีนะครับโอ้โหปรากฏว่าในวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวเขามาเที่ยวอะไรกันครับมาเที่ยวธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในบริเวณนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำตกที่นี่ครับ สวยมากๆไปดูกันครับว่านครสวรรค์นั้นมีน้ำตกที่พอจะอวดเขาได้ไหมครับ
สวนรุกขชาติไผ่สาลีจะตั้งขึ้นเมื่อปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตามนโยบายของกรมป่าไม้ที่ประสงค์จัดตั้งสวนพฤกษศาสตร์และสวนรุกขชาติขึ้นในภูมิภาคของประเทศ เพื่อเป็นที่ระลึกเนื่องในโอกาสสถาปนากรมป่าไม้ครบรอบร้อยปี เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยใช้ชื่อว่าสวนรุกขชาติร้อยปีกรมป่าไม้
เดินมาเลยน้อง อ่า
ไปกันครับ นักท่องเที่ยวทยอยมาแต่ละวันแต่ละวัน ไม่ขาดสายเลยทีเดียวครับ ครับที่ก็นักท่องเที่ยวส่วนนี้ครับ อดีตหัวหน้า สำนักงานที่นี่แหละครับ คุณณัฐชัยนุชชมก็เอาลูกชายนะครับ คุณเขานั้นขี่คอไปด้วยนะครับ เขาเรียกลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
เห็นไหม เลยเลย โอ้โหท่านครับ สวยมากๆเดี๋ยวเราไปดูชั้นชั้นบนกันเขาบอกว่าน้ำตกที่ไผ่สาลีนี้สวยจริงๆเดี๋ยวไปดูกันครับว่าสวยยังไงครับ
เนี่ยครับ นี่เป็นกล้องของคุณ ณัฐชัยรู้สึกว่าจะให้แฟนเป็นคนถ่าย ถึงน้ำตกแล้วครับ ไม่ไกลนะฮะ คุณเขาก็ขี่หลังสบายเลย
แล้วน้องเคยมาไหมเนี่ย เคยมายัง
เพิ่งมาเพิ่งมาครั้งแรกครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากตะขอครับ
โอ้ตะขอไม่ไกลอ่ะ
ครับ
อ่าโอเค ไม่ต้องรีบหรอกครับมาเที่ยวน้ำตกถ่ายภาพไปเยอะแล้วก็ไปนำเสนอตะคอเหรอครับ
ใช่ค่ะมาจาก
เออเป็นไงบ้างเป็นคนนครสวรรค์แล้วรู้สึกว่าบ้านเรามีน้ำตก ภูมิใจไหม
ดีใจภูมิใจมากค่ะ
แล้วดูเป็นไงครับผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวังเลย
ไม่ผิดหวังเลยครับ
เป็นธรรมชาติมากสวยมาก
โอ้ โอเค
ดูถ่ายรูปให้แอร์หน่อย
น้ำตกแต่ละชั้นคงไม่ต้องอธิบายนะครับ น้ำมากเหลือเกิน แล้วก็ละอองน้ำเนี่ยทำให้เราเย็นนะเวลานี้ครับ เป็นไงครับแต่ละชั้นนั้นสวยเหลือเกินครับ
ท่านผู้ชมครับ น้ำตกของจังหวัดนครสวรรค์นั้นเป็นเรื่องที่แปลก น้ำตกที่อื่นไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าที่ไหนก็มีน้ำตก แต่ว่าเขาบอกว่านครสวรรค์นั้นมีน้ำตก คนบอกงงมีเหรอ นี่ไงครับ อยู่ข้างหน้าเขาแล้วท่านแล้ว มาเที่ยวเถอะครับที่ไผ่สาลีนครสวรรค์ครับ
เป็นไงครับแต่ละชั้นนั้นสวยเหลือเกินครับ ชั้นนี้เป็นชั้นที่หนึ่งนะครับอย่างสภาพที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็ สวยงามมากๆทีเดียวครับ ผมก็พยายามเก็บภาพทุกมุมนะครับให้ท่านผู้ชมได้ได้เห็นกัน และที่แน่นอนก็คือว่าคนนครสวรรค์ภูมิใจมากครับที่นครสวรรค์นั้นมีน้ำตก ละอองน้ำตอนนี้กระทบคนไทย นะครับคนรายงานข่าวเนี่ยเย็นชุ่มฉ่ำไปหมดเป็นละอองน้ำแล้วก็ตัดกับแสงแดดนั้นสวยมากทีเดียวครับไม่รู้จะอธิบายอย่างไร นี่ก็เป็นดอกไม้ที่อยู่ข้างๆน้ำตกครับก็ไม่ใช่ดอกผักบุ้งนะครับคล้ายๆกัน ชั้นนี้น้ำตกจะแผ่กว้างครับ
ได้ยังไม่ถึงเลย
ส่วนนี้เป็นชั้นที่สองครับ ยังไม่มีการประกวดการตั้งชื่อนะครับ
เป็นไงครับ น้ำตกของนครสวรรค์มีนะบางคนไม่เชื่อว่านครสวรรค์นั้นมีน้ำตก แล้วก็เป็นอำเภอที่แห้งแล้งที่สุดในอดีต นั่นคืออำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ครับ เวลานี้น้ำอย่างที่เห็นครับ เป็นสักขีพยานได้ว่าท่านมาเที่ยวหรือยัง เดินขึ้นมาไม่ไกลครับ ใกล้นิดเดียวมาเที่ยวเถอะครับ
ให้ชมในหลายๆมุมครับ
สวยมากครับ ในนี้เป็นน้ำตกชั้นที่สอง เวลานี้ เสียงของพิธีกรเนี่ย ดังสู้เสียงน้ำตกไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเสียงน้ำตกนั้น กลบเสียงพิธีกรหมดเลย อย่างไรก็ตามเนี่ย ไม่ไกลจากตัวเมืองนครสวรรค์เลยนะครับ หรือว่าไม่ไกลจากกรุงเทพท่านควรจะมาเที่ยวชม ไม่ต้องไปแออัดกับนักท่องเที่ยวมากๆ ที่นี่ธรรมชาติยังบริสุทธิ์อยู่ครับ
นี้ก็ไม่มีอันตรายเพราะว่าแอ่งน้ำตรงนี้ไม่ลึกเท่าไหร่ครับ ครับก็ให้ดูบรรยากาศจนสุดสายตาเลยทีเดียวนะครับ ธรรมชาติ งดงามมากเกินจะอธิบายครับ ทุกอย่างลงตัว สรรพสิ่งล้วนพันเกี่ยวในนี้มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ที่สุด อีกแห่งหนึ่ง และที่สำคัญก็คือมีโครงการฝายชะลอน้ำตามแนวพระราชดำริอยู่หลายแห่งด้วยกันนะครับ แล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ จากธรรมชาตินะครับ เก็บหินจากธรรมชาติมาทำเนี่ยครับ แล้วถ้ามันผุพังวัสดุมันก็ กลืนไปกับธรรมชาติไม่เอาสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
ใช่มันชัดเจนเนี่ยมันเห็นฝายเห็นน้ำตกไหล เนี่ย
อาจารย์ประโมท
โอ้โหท่านผู้ชมครับ น้ำตกชั้นนี้เป็นชั้นที่สองของน้ำตกทรัพย์สมบูรณ์ครับ บรรยากาศอย่างที่เห็นนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียว นี่ครับคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับ เวลามาก็อย่าลืมเตรียมรองเท้าที่มันสามารถ ลุยน้ำบางส่วนได้ เพราะว่าน้ำ เวลาน้ำเยอะเนี่ยเราจะไปไต่ขอบไม่ได้มันก็อันตรายก็ต้องเดินลุยน้ำไปนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงทางออกแล้วครับ
ครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปจะมีอะไรดีก็จะถ่ายมานำเสนอครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ